สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเพิ่ม ชั้นประถมศึกษาที่ ห้า กันนะคะ ในเรื่องภาษาถิ่นภาคเหนือค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกความหมายของภาษาถิ่นในภาคเหนือของไทยได้ค่ะ ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันเฉพาะท้องถิ่น ซึ่งมีถ้อยคำและสำเนียงแตกต่างกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน เรามาทบทวนความหมายของภาษาถิ่นในภาคต่างๆกันก่อนนะคะ นี่เป็นภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพทุ่งนาใช่ไหมคะ ในภาษาไทยมาตรฐาน เราเรียกว่าทุ่งนา แต่ภาษาถิ่นเหนือนั้น เรียกว่ากางต้ง นี่เป็นภาพคุณย่าคุณยายใช่ไหมคะ ในภาษามาตรฐาน เรียกว่าคุณยายหรือคุณย่า แต่ในภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าแม่อุ๊ย อันนี้ตัวอะไรคะ กิ้งก่าใช่ไหมคะ ในภาษาไทยมาตรฐาน เรียกว่ากิ้งก่า แต่ภาษาอีสานเรียกว่ากะปอม มะละกอ ในภาษาอีสานเรียกว่า บักฮุง ว้าว อันนี้ตัวอะไรคะ จระเข้ใช่ไหมคะ จระเข้ภาษาภาษาปากใต้เรียกว่า เข้ นี่เป็นภาพถนนใช่ไหมคะ ภาษาใต้เรียกสั้นๆว่า นน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาถิ่นทางภาคเหนือกันนะคะ เรามาเริ่มรู้จักสิ่งของในภาษาภาคเหนือกันนะคะ ซ้า คือ ตะกร้า สาด คือ เสื่อ เกิบ คือ รองเท้าแตะ รถถีบ คือ รถจักรยาน ขั้นได คือ บันไดค่ะ เตียว คือกางเกงค่ะ ซิ่น คือผ้าถุง ผ้าตอง คือผ้าขาวม้า แว่น คือกระจก แหย่ง คือที่นั่งขนาดใหญ่ค่ะ มาดูการเรียกบุคคลกันนะคะ ป้อ คือ พ่อ ตุ๊เจ้า คือ พระ อุ๊ย คือ ปู่ย่าตายาย แม่เฮือน คือหญิงที่แต่งงานแล้ว อีน้อย คือคำเรียกเด็กผู้หญิงค่ะ ต่อไปเป็นคำกริยานะคะ เตียว หมายถึงเดิน โล่น หมายถึงวิ่ง ยู้ หมายถึงดัน โว หมายถึงโม้ สลิด แฮ่น หมายถึงดัดจริตค่ะ ต่อไปเรามาดูคำเรียกผักผลไม้ทางภาคเหนือกันนะคะ ผักละ แปลว่าชะอมค่ะ ผักแคบ แปลว่าผักตำลึงค่ะ บะตืน คือกระท้อนค่ะ ผักปุลิง คือชะพลูค่ะ บะก้วยกา คือฝรั่งค่ะ ต่อไปมาดูสถานที่นะคะ โฮงยา หมายถึงโรงพยาบาล โฮงพัก หมายถึงสถานีตำรวจ ข่วง หมายถึงลานกว้างๆ แจ่ง หมายถึงมุม ดอย หมายถึงภูเขาค่ะ ขัว หมายถึงสะพานค่ะ กังกอง หมายถึงกลางถนนค่ะ และยังมีคำอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง หรืออาจจะค้นคว้าหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ สรุปภาษาถิ่นในภาคเหนือของไทย มักจะออกเสียงฮอแทนเสียงรอเรือค่ะ มักจะออกเสียงจอแทนเสียงชอช้างค่ะ ตัวยอจะออกเสียงนาสิกเป็นยอ เวลาพูดมักจะออกเสียงนุ่มนวลอ่อนช้อยนะคะ และมีระดับวรรณยุกต์ถึงเจ็ดเสียงค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ภาษาถิ่นในภาคเหนือกันแล้วนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นภาษาถิ่นภาคอื่นๆ จะเป็นภาษาถิ่นภาคอะไรนั้น โปรดติดตามต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ